รู้จักชเรเดอร์คนพี่ไปแล้วคราวนี้มารู้จักชเรเดอร์คนน้องผู้เป็น duelist อัจฉริยะกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับศัตรูในคลิปนี้นะครับคือ เลออนฮาร์ท ฟอน ชเรเดอร์ จากเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster นะครับผมหรือก็คือเป็นชื่อที่ใช้ก่อนที่จะเปิดเผยตัวนะครับชื่อนั้นก็คือเลออนวินสันนั่นเองครับผมซึ่งเขาเนี่ยใช้ชื่อนี้มาเพื่อที่จะแฝงตัวเข้าร่วมการแข่งขันไคบะกรังปีนะครับซึ่งในคลิปนี้ส่วนใหญ่ผมจะขอเรียกน้องว่าเลออนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าชื่อนี้พวกยูกิก็เรียกกันเป็นหลักเลยนะจะมีคนที่เรียกว่าเลออนฮาร์ทเพียงคนเดียวก็คือคนพี่อย่างซีกฟรีดฟอนเทรเดอร์นั่นเองครับซึ่งคนพี่เนี่ยผมเคยทำคลิปละเอียดเกี่ยวกับเขาไปแล้วแล้วก็มีการเอ่ยถึงน้องชายบ้างคลิปนี้ที่เป็นน้องชายก็จะมีการเอ่ยถึงพี่ชายบ้างนะครับเพราะว่าบทบาทค่อนข้างมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กันจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าคลิปไหนเน้นพี่คลิปไหนเน้นน้องก็แค่นั้นเองครับคลิปนี้เราจะมาเน้นน้องกันนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักเลออนคนนี้แล้วก็มาดูว่าเขามีบทบาทการเป็นศัตรูยังไงซึ่งบอกก่อนนะครับว่าน้องเลออนไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเลยแต่ว่าด้วยปมเกิดมาในตระกูลขุนนางแล้วก็ความสำคัญส่วนใหญ่จะตกไปอยู่กับพี่ชายอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทมันก็เป็นปมอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าต้องทำสิ่งที่อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่เพื่อให้พี่ชายยอมรับและถ้าพี่ชายยอมรับได้แล้วก็ครอบครัวอย่างคุณแม่เองก็คงยอมรับได้เรามาดูจุดเริ่มต้นของตัวเลออนก่อนที่จะเข้ามาเจอกับพวกยูกิก่อนดีกว่าเนาะคือตัวเลออนนะครับก็เกิดขึ้นมาในตระกูลของเชรเดอร์ซึ่งตระกูลเชรเดอร์ก็เป็นตระกูลขุนนางของเยอรมันที่มีพี่คนโตเป็นซีกฟรีดฟอนเชรเดอร์นะครับแล้วก็ใน part ของซีกฟรีดผมพูดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะทบทวนให้นิดนึงนะครับนั่นก็คือตระกูลนี้นะครับเดิมทีเป็นตระกูลที่ทำงานเกี่ยวกับอาวุธสงครามเหมือนกับไคบะคอร์ปอเรชั่นเลยแต่พอตัวซีกฟรีดจะเข้ามาบริหารปุ๊บเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเปลี่ยนบริษัทให้เป็นไปในลักษณะของบริษัทแนว entertainment นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวกับพวกเกมเกี่ยวกับพวกหนังเกี่ยวกับพวกการ์ตูนแอนิเมชันอะไรแบบนี้ซึ่งเรียกว่าในฐานะการบริหารของซีกฟรีดมันก็เป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ด้วยความที่ว่าตระกูลเนี่ยยังให้ความสำคัญกับคนเป็นพี่ซะมากกว่านะครับส่วนตัวเรออนเนี่ยวันๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับบทเรียนการศึกษาอะไรของครอบครัวส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าไม่ค่อยถึงและเขาก็ต้องอาศัยอยู่ในห้องอ่านหนังสือเรียนรู้อะไรต่างๆนานาด้วยตัวเองโลกที่เลออนชอบที่สุดนะครับคือโลกของนิทานครับโลกของนิทานที่มีซินเดอเรลล่าสโนไวท์อะไรแบบนี้เขาก็ชอบอ่านนิทานแนวนี้และเขาก็จะสร้างโลกแห่งจินตนาการต่างๆนานาของเขามาและวันหนึ่งเขาก็ได้รู้จักกับ Duel Monster และเขาก็รักการเล่น Duel Monster เป็นอย่างมากเลยนะครับด้วยการที่ว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่านหนังสือศึกษาเกมต่างๆนานาเงี้ยก็เรียกว่าทำให้เลออนมีความแข็งแกร่งในฐานะ Duelist ประมาณหนึ่งครับและวันที่เขาดีใจที่สุดเลยก็คือวันที่เขาเนี่ยสามารถรวบรวมการ์ดแล้วก็จัด deck ของตัวเองขึ้นมาได้โดยเป็น deck ที่อ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครในนิทานที่เขาชอบอ่านนั่นเองครับและตัวเลออนเนี่ยก็มีไปเข้าร่วมการแข่งต่างๆนานาที่เป็นการแข่ง duel นะครับผมและเขาก็สามารถที่จะชนะมาได้โดยที่ไม่เคยแพ้เลยครับผมซึ่งอันเนี้ยก็พิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะของการ duel ได้เป็นอย่างดีแล้วนะ ซึ่งแววของการ duel ที่แข็งแกร่งขนาดนี้คนที่เห็นคือพี่ชายครับแต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะแล้วก็ตัวซีฟรีดเนี่ยเขาก็วุ่นวายอยู่กับการทำธุรกิจด้วยแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องราวของน้องไปเกลี้ยกล่อมแม่ให้แม่ยอมรับในตัวน้องแบบว่าจะให้น้องได้ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของครอบครัวเราบ้างใช่ไหมซึ่งกันนั้นแล้วเนี่ยเลออนเขาก็มีความสุขกับการ duel เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆครับจนถึงวันที่ว่าเขาสองคนเนี่ยจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันไคบะกรังปีโดยที่ตัวเลออนนะครับการที่เขาเป็น duelist ชั้นเลิศอย่างนี้เขาก็มีเพื่อนอยู่ในวัยเดียวกันเหมือนกันนะแล้วเพื่อนที่เป็นวัยเดียวกันอย่างนั้นก็วันนั้นได้อยู่ที่อเมริกากันแล้วพวกยูกิเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเยือนไคบะคอร์ปอเรชั่นในสาขาของอเมริกาครับแล้วการมาของพวกยูกิที่ได้มาเจอกับพวกหนุ่มน้อยที่คลั่งไคล้ในการ duel อย่างนี้นะครับคือตอนนั้นเนี่ยมีเลออนอยู่เป็น background แต่ว่าตอนนั้นบอกได้เลยว่าคนดูอย่างเราส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจหรอกครับว่ามีเลออนอยู่ด้วยเนาะทีนี้นะครับมันมีเด็กอยู่คนหนึ่งชื่อว่าริกนั่นเองครับริกเนี่ยเขาให้ยูกิช่วยประเมิน deck ของเขาให้หน่อยซิว่าจะเล่นยังไงได้ยังไงดีโอเคไหม deck แบบนี้ยูกิเห็นว่าเป็น deck ที่มีแต่มังกรเลยอ่ะแล้วมันจะ duel ได้หรือนี่นะครับ balance ไม่ค่อยดีว่างั้นเถอะแต่ว่ายูกิก็ให้กำลังใจนะครับว่าถ้าเราเชื่อมั่นใน deck ของเราเราก็จะสามารถที่จะจัด deck ที่มันแข็งแกร่งขึ้นไปกว่านี้ได้แน่นอนแล้วก็มอนสเตอร์ที่เห็นว่าเราเชื่อมั่นในตัวพวกเขาเนี่ยก็จะตอบรับเป็นอย่างดีครับซึ่งในจังหวะที่เจอกับพวกเด็กๆนี้นะครับอยู่ๆก็มีการแฮ็กอะไรบางอย่างของไคบะคอร์ปอเรชั่นทำให้ stadium การ duel ตอนนั้นนะครับมันถูกแฮ็กแล้วก็ถูกปิดลงแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเปิด stadium ตรงนั้นไปได้เนี่ยจำเป็นต้องเอาชนะ Duel Machine ก่อนครับซึ่ง Duel Machine ตอนนั้นเนี่ยถูกเซตให้เป็นระดับสูงสุดแบบว่าเก่งชิบหายเลยแล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ริกกำลังจะต่อสู้กับ Duel Machine ตอนนั้นครับยูกิก็เข้าไปร่วมสู้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะมาได้ซึ่งพอเอาชนะมาได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้พวกเด็กๆยิ่งแบบปลาบปลื้มในตัวยูกิมากเลยนะครับซึ่งเลออนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าโอ้คุณยูกิเก่งจังเลยอ่ะแล้วทีนี้ก็ไม่ได้อะไรครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศว่าไคบะกรังปรีจะเริ่มขึ้นแล้วนะและแขกที่มาเข้าร่วมครั้งนั้นนะครับก็จะมีหลากหลายประเทศนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นซิกฟรีดด้วยแล้วก็จะมีเป็นเลออนฮาร์ทซึ่งซิกฟรีดเนี่ยใช้นามแฝงว่าซิกลอยแล้วก็เลออนฮาร์ทก็ใช้ชื่อว่าเลออนวินสันไปนั่นเองครับแล้วการ duel ก็เริ่มขึ้นนะครับก็มีการ duel ต่างๆนานามากมายโดยที่ว่าเลออนเนี่ยตอนแรกเราก็รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มันเข้ามาได้ยังไงวะแล้วมันก็มีการ duel ให้เราเห็นโดยที่ว่าฝีมือแข็งแกร่งมากซึ่งสามารถเอาชนะ duelist จากประเทศอื่นได้อย่างง่ายดายอันนี้ก็คือเป็นการแสดงศักยภาพอย่างหนึ่งและเราก็แค่สงสัยว่าเด็กคนนี้ทำไมมันเก่งขนาดนี้และฝีมือที่มันแสดงให้เห็นชัดเจนมากกว่านี้นะครับนั่นคือการต่อสู้กับรีเบคก้าครับรีเบคก้าเนี่ยถือว่าเป็นดีกรีแชมป์อเมริกานะครับผมแล้วมาต่อสู้กับเลออนอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเลออนสามารถเอาชนะรีเบคก้าได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยรีเบคก้าเองก็รู้สึกว่ามันก็ยากลำบากเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนกับว่ารีเบคก้าเนี่ยจะได้เปรียบในการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าหนอแต่ว่าตัวของเลออนก็สามารถพลิกเกมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการใช้พวกซินเดอเรลล่ามีการใช้พวกมอนสเตอร์นายพรานเอาเป็นว่าตัวละครจากพวกนิทานนะครับก็ใช้มอนสเตอร์เหล่านั้น combo กันแล้วมันก็สร้างความน่าทึ่งให้กับตัวรีเบคก้าได้นะครับแล้วเลออนก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับซึ่งเลออนนะครับการที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้อย่างที่บอกว่าฝีมือค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วแต่ว่าจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับที่จริงไม่ใช่แค่ของเลออนด้วยนะของทุกคนเลยครับผมคือต้องบอกว่ากฎของไคบะกรังปีเนี่ยมันคือการที่ว่าทุกคนจะต้องเข้าแข่งกันแล้วก็ ใครที่ชนะเลิศเป็นแชมป์ได้ก็จะได้เป็นแชมป์ของไคบะกรังปรีคนแรก และคนที่ได้เป็นแชมป์นั้นจะได้สิทธิ์ในการเข้าต่อสู้รอบพิเศษกับ Duel King อย่างมุโตยูกิครับเลออนเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาชอบยูกิจากใจจริงเลยนะครับเขาก็เลยมีความฝันเหมือนกันว่าเขาจะชนะไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ต่อสู้กับยูกิในท้ายที่สุดนั่นเองครับซึ่งพอเอาชนะรีเบคก้าได้เสร็จปุ๊บรีเบคก้าก็ตกรอบไปแล้วเลออนก็ชนะเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศจนได้ครับผมและในรอบชิงชนะเลิศนั้นก็โอ้โหเป็นการแข่งขันระหว่างซิกลอยกับเลออนเลยนะซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าไอ้สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน แต่ระหว่างที่2คนนี้กำลังจะเริ่มแข่งกันปุ๊บมันก็มีการแทรกแซงจากไคบะมานะครับว่าตอนนี้ไคบะคอร์ปอเรชั่นสืบค้นได้เรียบร้อยแล้วว่าซีกลอยเนี่ยปลอมตัวขึ้นมาโดยที่ชื่อจริงของเขาคือซีกฟรีดฟอนเทรเดอร์นอกจากนั้นแล้วยังพบว่ามีการแฮ็กคอมพิวเตอร์ก่อกวนระบบทำให้ไคบะกรังปรีเกิดการสะดุดต่างๆนานาเกิดปัญหาต่างๆนานามากมาย จึงขอใช้สิทธิ์ของประธานไคบะคอร์ปอเรชั่นในการถอดสิทธิ์การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของซีกลอยออกไปแล้วไคบะก็ต่อสู้กับซีกฟรีดณตอนนั้นครับโดยที่ว่าตรงนี้ผมเพิ่งอ่านข้อมูลผมก็เพิ่งรู้นะครับคือซีกฟรีดเนี่ยผมเคยพูดไว้ในคลิปของเขาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีความสามารถเรื่องคอมพิวเตอร์สามารถแฮ็กนู่นแฮ็กนี่แฮ็กระบบไฟฟ้าแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ได้อย่างสบายเลยใช่ไหมผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวของน้องชายก็มีความสามารถแนวนี้เหมือนกันครับอย่างที่บอกว่าเป็นหนอนหนังสือเรียนรู้ด้วยตัวเองมาและเขาก็สามารถเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ยความสามารถคอมตรงนี้เขาก็มีด้วยเหมือนกันนะครับแต่นั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ตัวเลออนไม่ได้แสดงให้เราเห็นแค่เป็นข้อมูล support ให้นะครับว่าน้องเขาอัจฉริยะจริงๆครับซึ่งพอไคบะจะสู้กับซีกฟรีดโดยที่ว่าตัวเลออนเนี่ยไม่ได้ต่อสู้กับซีกฟรีดในรอบชิงชนะเลิศแล้วเท่ากับว่าตัวเลออนกลายเป็นผู้ชนะเลิศไคบะกรังปรีคนแรกทันทีครับแล้วพอเขาชนะเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้รับสิทธิ์ในการต่อสู้กับยูกิด้วยนะครับซึ่งตอนสตาร์ทการต่อสู้ระหว่างไคบะกับซีกฟรีดใช่ไหมเลออนก็เดินไปที่นั่งของยูกินะครับบอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะได้สู้กับคุณยูกิในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือไม่ต้องสู้กับซีกฟรีดในรอบชิงใช่ไหมแล้วก็ได้ต่อสู้ทันทีเลยนั่นเองครับแล้วพอซีกฟรีดพ่ายแพ้ต่อไคบะไปเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าแผนของซีกฟรีดเขาพังทลายลงหมดแล้วใช่ไหมไคบะก็บอกว่าปล่อยมันแม่งไปเหลือการแข่งขันของพวกเราที่จะต้องทำให้ไคบะกรังปรีมันเสร็จสมบูรณ์ก็ไปจัดการแข่งขันตามปกติซะซึ่งก็เป็นการแข่งระหว่างเลออนปะทะกับมูโตยูกินั่นเองครับซึ่งการปะทะครั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าซีกฟรีดเขาดูจะมีเลสไนอยู่นะว่าเหมือนกับแพ้ไคบะแล้วแต่ว่าเหมือนยังมีหวังอะไรบางอย่างแล้วคราวนี้มันก็จะเริ่มมีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าระหว่างที่เลออนกำลังจะเดินไปที่ stadium ของการแข่งนั้นซีกฟรีดได้เดินมามอบอะไรบางอย่างให้กับเขาครับแล้วการต่อสู้ระหว่างเลออนกับยูกิก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ยูกิสัมผัสได้นะครับเนื่องจากว่าพอเห็นอารมณ์พอเห็นการ duel เบื้องต้นของเลออนมาบ้างนะครับเขาจะรู้สึกเลยว่าการ duel กับเลออนครั้งนี้ทำไมเลออนดูเหมือนกับว่ามีความตึงเครียดไม่สนุกกับการ duel เหมือนที่เราเคยสัมผัสได้เลยอ่ะซึ่งระหว่างที่ยูกิสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาตึงเครียดจังก็มีการเฉลยจากตัวพี่ชายนะครับ ซีกฟรีดเขามีการเฉลยว่าหนุ่มน้อยคนนั้นคืออัจฉริยะในทวีปยุโรปนี้เองนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้านับตำแหน่ง top ตัวของซีกฟรีดกับตัวของเลออนคงติดอันดับ top 3 ได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับเพราะตัวของซีกฟรีดเองก็ไม่ธรรมดานะครับเขามีฉายาว่าคุณชายผู้ไร้พ่ายนั่นเองเนาะส่วนเลออนก็เป็นหนุ่มน้อยอัจฉริยะอย่างนี้นะครับแล้วพอเขาเฉลยเสร็จปุ๊บเขาก็ให้กำลังใจน้องชายเลยว่าจงเอาชนะมุโตยูกิให้ได้นะน้องของฉันโดยที่ว่าซีกฟรีดเนี่ยเหมือนมีตัวประกันไว้อะครับบอกว่าถ้าเกิดว่านายสามารถเอาชนะมุโตยูกิได้เท่ากับว่านายจะได้ชิงชื่อของ Duel King มาและการชิงชื่อของ Duel King มานั้นก็จะสร้างชื่อเสียงมากมายให้กับตัวของเลออนฮาร์ดเองแล้วถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ท่านแม่เองคงจะยอมรับในตัวของนายเป็นแน่แท้ก็บอกน้องชายไปอย่างนั้นน้องชายก็รับเลยว่าได้เลยครับพี่ผมจะต่อสู้แล้วก็เอาชนะให้ได้เลยซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมุโตยูกิก็นึกย้อนไปนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็สัมผัสไม่ได้นะว่าตัวของเลออนเนี่ยเขาหลอกเราหมายความว่าแกล้งมาทำเป็นสนิทแกล้งมาตีเนียนแล้วสุดท้ายหักหลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะใช่นะครับซึ่งอันนี้ตามท้องเรื่องบอกได้นะครับว่าตัวเลออนไม่เคยคิดหักหลังอะไรมุโตยูกิเลยครับเรียกว่าเข้าหาด้วยใจจริงนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เลออนเขายืนอยู่ในจุดที่ว่าต้องเลือกระหว่างมิตรภาพใหม่ๆที่เพิ่งสร้างมากับพวกคุณยูกิกับอีกอันนึงก็คือสายสัมพันธ์ของครอบครัวของพี่ชายของแม่อะไรเงี้ยตอนนี้เลออนกำลังเลือกฝั่งสายสัมพันธ์ของแม่ของพี่ชายครับและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในการ duel ครั้งนี้นะครับนั่นก็คือการ์ดเวทมนต์ field ที่มีชื่อว่าปราสาททองชูโตรมเบิร์กครับซึ่งการ์ดเวทมนต์ใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดเวทมนต์ต้องห้ามแต่ว่าซีกฟรีดมันวางแผนมาแล้วครับผมคือมันแฮกระบบคอมพิวเตอร์ของไคบะคอร์เรชั่นใช่ไหมแล้วทีนี้พอมันแฮกเสร็จแล้วมันก็ปลดการ์ดนี้ไม่ให้เป็นการ์ดต้องห้ามอีกต่อไปบวกกับว่ามีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์มานะครับทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้แม่งโคตรโกงเลยนั่นเองนะเอฟเฟกต์เด่นๆของมันเลยก็คือว่าการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเด็ดขาดการ์ดใบนี้เวลาที่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องโจมตีใส่มอนสเตอร์ของฝั่งเราและถ้าโจมตีเข้ามาปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องถูกทำลายไปและพลังโจมตีครึ่งหนึ่งจะมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับและด้วยเอฟเฟกต์ของปราสาททองชูโตรมเบิร์กอันนี้นะครับก็จะบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอัญเชิญมอนสเตอร์ลงมาด้วยซึ่งแน่นอนว่าเอฟเฟกต์ที่มันทำให้เราเหมือนจะดูได้เปรียบอย่างเงี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่น่าจะต้องมีราคาจ่ายไหมซึ่งมันมีราคาจ่ายครับคือในทุกๆ turn จำเป็นจะต้องส่งการ์ดครึ่งหนึ่งจากใน deck ลงสุสานไปครับหมายความว่า deck มี 20 ใบต้องส่ง 10 ใบ deck มี 10 ใบต้องส่ง 5 ใบอย่างเงี้ยแต่ความบรรลัยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนใช้เป็นคนส่งไงคนที่ต้องส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานไปเพื่อเป็น cost ในการที่ให้ปราสาททองชูโตรมเบิร์กอยู่บน field นั่นก็คือตัวยูกินั่นเองนะครับคือเลออนเนี่ยพอรู้เรื่องที่ว่าการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดต้องห้ามการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดที่มีเอฟเฟกต์โกงขนาดนี้เขาก็พยายามที่จะทำลายการ์ดใบนี้นะครับแต่แน่นอนว่าโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้มันไม่สามารถถูกทำลายได้ครับวิธีการทำลายการ์ดใบนี้มีเพียงวิธีเดียวคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถส่งการ์ดจากใน deck ลงสุสานไปได้การ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายไปนั่นเองครับตอนนี้เลออนเกิดความรู้สึกด้านลบกับพี่ชายแล้วว่าเขาอุตส่าห์ตั้งใจจะสู้เพื่อให้พี่ชายได้ยินดีแท้ๆเลยแต่ว่าพี่ชายกลับใช้แผนแบบนี้ในการที่จะให้น้องชายชนะและมันเป็นแผนที่ดูแบบว่าไม่ไว้ใจตัวเขาเลยซึ่งยูกิเองเนี่ยตอนนี้สัมผัสได้ว่าตัวเลออนเขารู้สึกผิดกับการกระทำครั้งนี้มากเลยนะครับเขาก็เลยหันไปด่าซีกฟริดว่าแกกำลังทำให้จิตวิญญาณของ duelist อย่างพวกเราแปดเปื้อนคนที่เข้ามา duel ในการแข่งขันครั้งนี้ล้วนมาด้วยจิตวิญญาณที่อยากจะต่อสู้กันอย่างเป็นธรรมแต่สิ่งที่แกทำมันคือการเหยียบย่ำจิตวิญญาณของพวกเราจริงๆนะซีกฟริดนะก็ว่ากันไปทีนึงส่วนซีกฟริดมันไม่สนใจอยู่แล้วครับผมมันสนใจแค่ว่า มันต้องการเอาชนะไคบะคอร์ปอเรชั่นให้ได้ครับซึ่งเรื่องของการ duel เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะสร้างความรู้สึกผิดย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิมให้กับเลออนนะครับนั่นก็คือการ์ดปราสาททองชูโตรมเบิร์กมันไม่ใช่การ์ดที่มีเอฟเฟกต์โกงอย่างนี้อย่างเดียวครับมันเป็นการ์ดที่ถ้าเอาคำพูดของซิกฟรีดนะมันคือการ์ดที่เป็นสวิตช์ในการเปิดให้ไวรัสคอมพิวเตอร์ทำงานและไวรัสนี้จะแทรกแซงเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของไคบะคอร์ปอเรชั่นครับซึ่งพอไคบะรู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็รีบสั่งให้เปิดแอนตี้ไวรัสนะครับแล้วก็ทำการ backup ข้อมูลแล้วก็ป้องกันไวรัสไม่ให้เกิดการแพร่กระจายไปครับซึ่งผลเสียเนี่ยมันก็มาทันตาเห็นด้วยการที่ว่าใช้ Duel Disk ในการต่อสู้ใช่ไหมครับก็จะมีทั่วโลกที่ว่า Duel Disk ถูกซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้ในการ duel จริงกันพอไวรัสกัดกินปุ๊บระบบมันก็จะไม่แสดงผลแล้วซึ่งถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไประบบคอมพิวเตอร์ของไคบะคอร์ปอเรชั่นล่มสลายไปหมดระบบ Solid Vision ที่แสดงผลกับ Duel Disk ก็จะพังไปด้วยนะครับไคบะคอร์ปอเรชั่นเละแน่นอนครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ไคบะกับโมคุบะก็เลยลุยเต็มที่นั่นเองนะในฐานะการฟื้นฟูระบบของไคบะคอร์ปอเรชั่นนี้นี่คือการต่อสู้ของไคบะและโมคุบะที่ต้องร่วมมือกันส่วนฝั่งของการ duel ไคบะก็เชื่อมั่นว่ายูกิจะต้องสามารถเอาชนะเลออนได้นั่นเองครับบวกกับว่าตรงนี้ก่อนที่ไคบะจะเข้าไปกู้ระบบของไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับไคบะรู้วิธีการทำลายปราสาททองชูโตรมเบิร์กแล้วด้วยนะแต่ไม่บอกยูกิเดี๋ยวยูกิก็คงต้องหาทางในการทำลายเองนั่นเองนะแล้วพอรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจิตใจของเลออนก็ยิ่งแย่ยวดไปใหญ่เลยนะครับคือซีกฟรีดบอกว่าตอนนี้ต่อให้เลออนฮาร์ดเขายอมแพ้ก็คือแบบว่าเอามือวางบน deck ให้ life point กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมระบบไวรัสคอมพิวเตอร์มันก็ไม่หยุดทำงานอยู่ดีครับแต่สิ่งที่ยูกิขอนะครับก็คือว่าเลออนตอนนี้ในฐานะ duelist ที่แท้จริงขอให้พวกเราต่อสู้กันจนถึงที่สุดตอนนี้นายอาจจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบนายใช้ความได้เปรียบนั้นต่อสู้กับฉันเต็มที่เท่าที่นายทำได้เลยแล้วฉันเองก็จะต่อสู้กับนายอย่างเต็มที่ในฐานะ duelist ที่แท้จริงเหมือนกันซึ่งเลออนเนี่ยเขาก็เหมือนกับเชื่อในตัวยูกิเขาก็เลยตัดสินใจที่จะต่อสู้เต็มที่นะครับแล้วในการต่อสู้เนี่ยก็ใช้คำว่าเลออนเอาจริงอะครับคือเหมือนกับว่าไม่ได้จงใจพ่ายแพ้แต่ว่าถ้ามีโอกาสปุ๊บเลออนก็จะโจมตีก็จะใช้การ์ดในการกดดันยูกิได้ซึ่งยูกิเองก็รับรู้ถึงจิตวิญญาณของเลออนแล้วตัวเองก็ต่อสู้เต็มที่นะครับผมจนถึงจุดที่ว่าตัวยูกิสามารถทำลายปราสาททองชูโตรมเบิร์กจนได้ครับนั่นก็คือพอยูกิจบ turn ไปแล้วเนี่ยการ์ดใน deck ของยูกิเหลือแค่1ใบครับการที่การ์ดเหลือ1ใบเนี่ยเงื่อนไขของการที่ว่าส่งการ์ดครึ่งหนึ่งจากใน deck ลงสุสานก็จะไม่ทำงานใช่ไหมพอเอฟเฟกต์นี้ไม่ทำงานปุ๊บปราสาททองชูโตรมเบิร์กก็จะถูกทำลายไปครับซีกฟรีดก็บอกว่าตกใจเหมือนกันนะเนี่ยที่มุโตยูกิทำได้แบบนี้แต่ไวรัสของฉันเนี่ยนะมันไม่หยุดแค่นี้หรอกและก็การ์ดที่เหลือใบเดียวใน deck ของนายนี้จะทำยังไงที่จะเอาชนะเลออนฮาร์ดใน turn ต่อไปได้ล่ะใน turn ต่อไปนะครับเลออนก็อัญเชิญมอนสเตอร์น่าจะเป็น ace card ของเขาแล้วแหละนั่นคือ Hexa Today นะครับอัญเชิญมาแล้วก็โจมตีใส่มอนสเตอร์ของยูกิจนเละเทะไปและใน turn สุดท้ายของยูกิยูกิก็จั่วการ์ดใบสุดท้ายขึ้นมาครับผมแล้วทีนี้ยูกิต้องชนะ turn นี้แล้วเนาะก็อัญเชิญ Black Magician มาแล้วก็ผสาน combo กับ Necromancy เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ที่อยู่ฝั่งของเลออนฮาร์ดลงมาบน field ให้ครบ 5 ตัวใช่ไหมและหลังจากนั้นยูกิก็ใช้การ์ดวงคลื่นขยายในการโจมตีมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของเลออนฮาร์ดครับบวกกับเอฟเฟกของ Necromancy เนี่ยเวลามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกของ Necromancy ถูกทำลายไปปุ๊บมอนสเตอร์ตัวอื่นที่ไม่ได้ถูกอัญเชิญมาด้วย Necromancy ก็จะพลังโจมตีลดลงครับทำให้พลังโจมตีของ Hexa Today ก็ลดลงไปเหลือประมาณ 600 ใช่ไหมแล้วก็โดน Black Magician โจมตีปิดเกมเข้าไป เลออนฮาร์ดก็พ่ายแพ้จากการแข่งขันครั้งนี้ครับซิกฟรีดก็เลยบอกว่าเลออนฮาร์ดพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไรยังไงสักก็ตามไวรัสคอมพิวเตอร์ต้องกระจัดกระจายไปทั่วแล้วแน่นอนกว่าไคบะคอร์ปอเรชั่นจะฟื้นฟูขึ้นมาได้แล้วก็คงต้องใช้เวลาสินะพูดจบเสร็จปั๊บไคบะเดินออกมาว่าเสียใจด้วยนะซีฟรีดตอนนี้ระบบของฉัน backup เสร็จเรียบร้อยแล้วและไวรัสก็ถูกหยุดการทำงานแล้วด้วยหลังจากนี้ไปฉันก็แค่ฟื้นฟูระบบทั้งหมดให้กลับมาเป็นปกติก็เรียบร้อยแล้วแผนของแกน่ะพังหมดแล้วนะก็เป็นความพ่ายแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างของซีกฟรีดไปนั่นเองครับซึ่งในจุดจบการแข่งขันครั้งนี้นะครับตัวของเลออนเนี่ยเขาก็ได้รับกำลังใจจากยูกินะครับว่าแม้ว่าเป็นการ duel ที่มันจะดูทุกข์ทรมานมากก็ตามแต่เลออนก็แสดงจิตใจของ duelist ที่แท้จริงได้เลออนก็ร้องไห้เข้าไปกอดยูกิทีนึงและทีนี้เขาก็ไปให้กำลังใจพี่ชายซะหน่อยนึงนะว่าพอเถอะพี่ครับเราทำแบบนี้ไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะเรามาเริ่มใหม่มาทำทุกสิ่งทุกอย่างในฐานะบริษัทเทรเดอร์ที่เป็นความฝันของพวกเรากันเถอะก็คือเหมือนจะบอกว่าให้ละทิ้งความแค้นที่มีต่อไคบะไปซะเถอะนะครับผมแล้วทีนี้2คนนี้ก็ไปเริ่มต้นใหม่ช่วงท้ายๆของเรื่องเหมือนจะมีแวบๆว่า2คนเนี้ยเขาก็ไปดีลธุรกิจสำเร็จมาแล้วนะครับก็เดินในแนวเส้นทางของตัวเองไปไม่ต้องมาวุ่นวายความแค้นอะไรกับไคบะคอร์ปอเรชั่นก็จบกันไปสำหรับบทบาทของเลออนฮาร์ท ฟอน ชเรเดอร์หรือที่รู้จักกันในนามแรกว่าเลออนวินสันนั่นเองครับถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับมีข้อมูลอื่นอยากพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับรายการ The Enemy ในตอนหน้าจะเป็นศัตรูใดจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันและคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ